ครับสวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์บุญยฤทธิ์ทองสมนะครับปศุสัตว์จังหวัดชัยนาทนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับฤดูฝนช่วงฤดูหนาวหรือฝนต่อหนาวนะครับก็จะมีโรคระบาดในสัตว์ปีกนะครับ โรคที่สำคัญนะครับคือโรคไข้หวัดนกนะครับซึ่งถ้าเกิดขึ้นเนี่ยจะกระทบต่อธุรกิจสัตว์ปีกของประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ย เป็นผู้ส่งออก ไก่เนื้อนะครับเนื้อไก่นะครับไป ต่างประเทศเยอะมากนะครับมูลค่าแต่ละปีเนี่ยประมาณ 70,000 ล้าน นะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน โรคไข้หวัดนกนะครับกรมปศุสัตว์เนี่ยได้จัดระบบการเฝ้าระวังนะครับเป็นการดำเนินการเก็บตัวอย่างสังเกตอาการสัตว์นะครับเรามีการเก็บตัวอย่างนะครับ ตามโรงฆ่าสัตว์ปีก นะครับตลาดนัด สัตว์ปีก นะครับแล้วก็ จะมีสัตว์ปีกประเภทหนึ่งก็คือไก่ไข่นะครับก็มีการเข้าไปเก็บในตัวอย่างในฟาร์มนะครับเพื่อให้ นำไปส่งตรวจนะครับเพื่อให้มีความมั่นใจว่าโรคนี้จะไม่มีการเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับประเทศไทยเนี่ย ไม่มีการเกิดโรคไข้หวัดนกมาไม่น้อยกว่า13 ปีนะครับที่ผ่านมานะครับ ทีนี้นะครับพอเราเก็บตัวอย่างได้แล้วเราจะส่งตรวจนะครับอย่างจังหวัดชัยนาทเนี่ยส่งยังสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาตินะครับการเก็บตัวอย่างเนี่ยเนื่องจากว่าสัตว์ปีกเนี่ยมีการเลี้ยง2ระบบหนึ่งก็คือระบบเป็นฟาร์มนะครับกับเลี้ยงแบบหลังบ้านก็คือพวกไก่เนื้อหลังบ้านที่เราเห็นกันอยู่นะครับ เราก็จะมีนิยามของไข้หวัดนก นะครับว่าสงสัยว่าเราสงสัยว่าเป็นโรคระบาดประเภทนี้เราก็จะมีนิยามนะครับก็เป็นการก็ถ้าเป็นสัตว์ปีกที่เลี้ยงในฟาร์มเนี่ยนะครับ ถ้าตามนิยามก็คืออัตราการตายเนี่ยไม่น้อยกว่า1% นะครับ แล้วก็หรือกินอาหารลดลง5% นะครับภายใน 1-2 วันนะครับแต่ถ้าเป็นเลี้ยงหลังบ้านนิยามก็จะต่างไปก็คือนะครับ ก็อาจจะมี อาการแล้วก็ตายในลักษณะเดียวกันนะครับในหมู่บ้านเดียวกันนะครับในฟาร์มเดียวกันในหมู่บ้านเดียวกันก็ถือเป็นข้อสงสัยว่าเกิดโรคระบาดนะครับนอกจากนั้นก็ต้องดูอาการอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับมีท้องเสียชัก นะครับเหนียงหน้าแข้งมีจุดเลือดออกพวกนี้นะครับถือว่าเป็นอาการประกอบที่ทางสัตวแพทย์เนี่ย ต้องดูประกอบในการว่าสงสัยว่าโรคระบาดสัตว์เนื่องจากว่าถ้าเราเกิดเจออาการพวกนี้นะครับ เราส่งเก็บตัวอย่างส่งตรวจ แล้วก็ไม่ต้องรอดูผลแลบนะครับก็สัตวแพทย์ก็สามารถจะสั่งทำลายได้ตามพรบโรคระบาดสัตว์ได้นะครับ ในอย่างกฎหมายก็คือสงสัยว่าเป็นโรคระบาดนะครับก็ต้องดูว่า นะครับตายไม่น้อยกว่าหนึ่งในฟาร์มที่เป็นระบบฟาร์มนะครับหรือถ้าหลังบ้านก็คือตายด้วยอาการใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงก็มีชักโควิดอะไรนะครับท้องเสียนะครับมีจุดเลือดออกตรงหน้าแข้งเหนียงนะครับคล้ำผิวคล้ำนะครับก็นะครับก็อาการพวกนี้ประกอบในการวินิจฉัยของสัตวแพทย์นะครับ ทางกรมปศุสัตว์นะครับโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยนาทเนี่ยได้มีเครือข่ายนะครับเครือข่ายก็คือเป็น ที่เราจ้างเหมาไว้ทำหน้าที่เก็บตัวอย่างนะครับ มีหน้าที่เข้าไปตรวจสอบทุกฟาร์มนะครับในช่วงของการเก็บตัวอย่างนะครับเข้าไปสอบถามเรื่องอาการของโรคระบาดในสัตว์ปีกนะครับถ้าเจออาการอย่างที่ผมเรียนมาเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จะเก็บตัวอย่างกลับมานะครับเพื่อนำส่งทางห้องปฏิบัติการนะครับแล้วก็อาจจะมีมาตรการเข้าไปทำลายสัตว์ที่สงสัยว่าเป็นโรคระบาดนะครับครับ ครับสวัสดีครับ